สำหรับผม tc14 fcmobile นะฮะ แล้ววันนี้ก็อยู่กับหน้าแพ็คนักเตะ ที เอส คูณสามนะครับ ที่เป็นแพ็คใหญ่ เก้าสิบสี่ถึงเก้าสิบเก้า ในหน้าแลกเปลี่ยนนะครับ เห็นเขาเปิดกันได้วิเอล่า ได้ฟานไดฮาแลนด์ผมเลยจะมาลองนะครับ และวันนี้มันคือ เก้าสิบเก้า ใช่ไหมตัน เราก็เลยจะเอา เก้า แสงนะครับ และมันก็ครบ เก้า แล้วแล้วก็แตะไปเลยครับวันนี้ขอ walk มาดีๆ walk มาดีๆธงชาติลุ้นๆ ฝรั่งเศสฝรั่งเศสจริง ฝรั่งเศส เซนเตอร์แบ็กใครวะ อาร์เซนอลซาลิบา ซาลิบา เอา เอา เอาค้าง เอาค้าง ซาลิบาปะซาลิบา ซาซาลิบา ซาลิบา ซาลิบาเป็นไวท์เบสิกครับผม เบสิกนะฮะ อุ้ยซาลิบาผมจังหวะนี้ได้ตัวใช้งานไปแล้วครับหนึ่งตัวนะ แล้วมีโอกาสติดเป็น ยู ที โอ ที เอส ด้วยนะครับนักเตะอาร์เซนอลเพราะว่าทำผลงานได้ดีครับกำลังเบียดแชมป์กับแมนเชสเตอร์ซิตี้เลยนะครับ เดี๋ยวถ้าผมมีอะไรอีก ผมจะเอามาแลกให้ดูนั่นอีกนะครับ ผมว่ามันจะได้ตัวดีอีกหรือเปล่าครับผมสำหรับนี้ครับมีแค่นี้ได้เจอกันนี้สำหรับคลิปใหม่ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย